ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ดวงชะตาของท่าน ในเดือนกันยายน 2566 ตรงนี้จะเป็นอย่างไร เดือนที่ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนการเงิน และดาวเจ้าเรือนลาภยังคงอยู่ในตำแหน่งราชาโชคโยกหน้าชาวลัคนาราศีกุม ดาวราหูนะครับตำแหน่ง เทวีโชคเมื่อกี้ไอ้พฤหัสในราชาโชคนะราหูเทวีโชคแล้วก็โยกหน้าชาวลัคนาราศีกุม ดาวราหูยังเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีกุมเท่ากับว่ามันไปอยู่กับดาวพฤหัสไปอยู่กับดาวการเงินและดาวลาภ แล้วก็เดือนกันยายนเนี่ยนะ การเงินการทองของชาวลัคนาราศีกุม ก็มีโอกาสจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นแต่คุณต้องพยายาม control รายรับรายจ่ายดีๆ นะครับต้อง control รายรับรายจ่ายดีๆอะไรที่คุณไม่ได้อยากได้จริงๆไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากเป็นเจ้าของจริงๆก็อย่าไปซื้ออย่าไปหามาก นะครับเหตุผลเพราะว่าบางทีได้มาแล้ว ก็งั้นๆแหละ เหมือนกับมันจะตัดสินใจผิดพลาดในเรื่องการซื้อของในเรื่องการอยากต้องอยากได้อะไรเงี้ยนะ1 ถึง 5นะครับกันยายนการเงินดีเหลือเกิน ติดต่ออะไรก็จะได้รับความสำเร็จได้ผล เงินทองเข้ามาในหลากหลายช่องทาง มีโอกาสแห่งความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองในอาชีพการงาน หรือคุณจะเริ่มอะไรใหม่ๆก็เป็นช่วงจังหวะที่ดี เริ่มอะไรใหม่ๆในที่นี้น่าจะหมายความถึงโอกาสทางธุรกิจหรืออยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็มีคนคอย support มีคนคอยช่วยเหลือ6 ถึง 10นะครับการเงินยังดีอย่างต่อเนื่องเอาเป็นว่า1 ถึง 5 6 ถึง 10ช่วงนี้การเงินดีมาก มีความสำเร็จดีได้ผล ติดต่อธุระปะปังอะไรก็จะได้รับความสำเร็จมีคนคอยเอื้อประโยชน์ให้ในทุกๆช่องทาง11จนถึง15นะครับช่วงนั้นจะจุกจิกหงุดหงิดนิดนึงนะ ระวังข้าวของแตกหักสูญหายอย่าพยายามไปมีปากเสียงหรือข้อขัดแย้งกับใครใดๆทั้งสิ้น ถ้ามีเพื่อนใหม่ๆมีคนเข้ามารู้จักกันใหม่ๆระวังจะเจอเพื่อนที่ไม่ซื่อเพื่อนที่คดโกงหรือ คุยกันแล้วมีความรู้สึกว่าคนนี้เจ้าเล่ห์ ดูให้ดีแล้วกัน11ถึง15 16ถึง20นะครับเป็นช่วงจังหวะที่คุณเองนั้นจะได้เจอกับผู้คนมากหน้าหลายตามากขึ้น นะเป็นช่วงที่คุณก็จะแฮปปี้ขึ้นหรืออาจจะมีการเดินทางอะไรก็ได้ มีความสำเร็จมีความโชคดีหลากหลายประการ แล้วก็ยังเป็นชาวลัคนาราศีกุม นะครับที่ในช่วงจังหวะตรงนั้นเหมือนกับคุณมี พลังนะครับมันมี energy อยากจะเริ่มต้นทำอะไรหลายๆอย่างซึ่งก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดี 21ถึง25นะครับช่วงนั้นมีความ happy สบายใจขึ้นปลอดโปร่งขึ้น นะแล้วก็26ถึง30การเงินก็จะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่ง26ถึง30กันยายนตอนนั้น เงินทองไหลมาเทมาดีเหมือนกันนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าเดือนนี้ พยายามระมัดระวังเรื่องรายจ่ายคือต้องบอกว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยที่ชาวลัคนาราศีกุมอยากได้ นะครับก็คนมันอยากได้มันก็ต้องซื้อถูกไหมแต่ซื้อมาแล้วเสร็จแล้วปุ๊บอาจจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ก็ดูให้ดีก็แล้วกันครับนะครับ ดาวนะครับดาวเสาร์ที่ยังทับลัคนาของคุณอยู่นั้น นะส่งผลให้คุณอยากจะศึกษาหาความรู้หลายสิ่งหลายอย่างเพิ่มเติม ซึ่งความรู้ต่างๆนั้นก็จะนำเอามาใช้ประโยชน์ได้เป็นอย่างดีพูดง่ายๆคือเอานำมาทำเงินทำทองได้อย่างดีนะ ดาวอังคารและดาวอาทิตย์นะครับที่อยู่ในเรือนมรณะนั้นต้องบอกว่าให้ระมัดระวังเรื่องของ คำพูดคำจา นะครับอย่าพยายามไปคัดง้างอย่าพยายามไปโต้แย้งปากเสียงอะไรกับใครนะครับ หรือมีใครที่เข้ามาพูดจาไม่ดีไม่ว่าจะเป็นการพูดจากันต่อหน้าหรือทางโซเชียลเลี่ยงได้ให้เลี่ยงเลย นะครับอย่าไปต่อยาอย่าไปถกเถียงอะไรกับแม่ง ไม่ได้ส่งผลดีอะไรหรอกนะครับทำให้เราหงุดหงิดเปล่าๆแล้วก็ช่วงดาวอาทิตย์ที่มันขยับมาอยู่ตรงนี้บางทีเราก็อารมณ์ร้อนด้วยนี่คือสิ่งที่ต้องระวัง ส่วนในเรื่องความรักคู่ครองนะครับในเดือนกันยายนชาวลัคนาราศีกุมที่มีคู่อยู่แล้วคู่ของคุณอาจจะต้องเดินทางนะ เดินทางบ่อย นะครับความรักก็ไปได้แหละแต่ต้องเดินทางบ่อยสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วแต่คนที่ยังโสดอยู่ดูให้ดีนิดหนึ่งดาวศุกร์มันขยับ นะครับย้ายมันถอยหน้าถอยหลังแล้วมันก็เนี่ยมันขยับย้ายมาเล็งกับดาวเสาร์ ใครที่มีคนมาชอบใหม่ๆลองดูนะครับว่าคนคนนี้มันมาแบบไหน คล้ายๆกับว่ามันจะมีคนมารู้จักเจอกันจากโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก แรกๆเขาอาจจะทำแบบมารู้จักเป็นเพื่อนน่ะแต่ขอให้ดูให้ดีนะครับผมว่า น่าจะไปเจอคนที่ เข้าใจยากหรือ ซับซ้อนพอสมควร ยังไงถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงแล้วกันนะอิทธิพลของดาวศุกร์ที่จะมาเล็งลัคนาราศีกุมนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าในเดือนกันยายนสำหรับชาวลัคนาราศีกุมต้นเดือนการเงินดีมากไปสังเกตดูให้ดีจะมีเงินเข้ามาหลายทางนะ สำหรับท่านที่ติดต่อเข้ามาทาง inbox นะครับไม่ว่าจะเป็นทางTikTok ทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage ต้องการขอคำปรึกษานะครับในการจัดฮวงจุ้ยบ้านออฟฟิศอาคาร เพื่อให้อยู่แล้วเฮงและปังยิ่งขึ้น นะครับหรือแม้แต่การปรึกษาโหงวเฮ้งหรือชะตาส่วนตัวก็ติดต่อสอบถามไปได้นะครับทาง LINE Official ID นะครับเดี๋ยวแอดมินเขาจะแจ้งรายละเอียดให้ฮวงจุ้ยต้องไปวัดดูสถานที่จริงนะครับถึงจะคำนวณออกมาว่า บ้านหลังนี้ดีหรือไม่อย่างไร ต้องปรับอย่างไรต้องเสริมอย่างไรให้เงินเข้าบ้านถ้าดวงคุณดีอยู่แล้วแล้วคุณจัดฮวงจุ้ยคุณยิ่งเฮงยิ่งปังเข้าไปอีกถ้าดวงคุณไม่ดีดวงตกการจัดฮวงจุ้ยก็ทำให้มันเป็นไม้ค้ำยันให้ชะตาคุณไม่ตกไป มากกว่าที่เป็นอยู่ จะเสริมให้มีความสำเร็จมากขึ้นนั่นแหละ นะครับแต่ฮวงจุ้ยย้ำครับว่าต้องดูสถานที่จริงต้องเอาเข็มทิศจีนไปวัดที่สถานที่จริงนะขอให้โชคดีครับ